สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนเพจทีมขายผู้จัดการจูเรสายลุยคิวทองนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องอีฟคนสวยของเรานะคะ มารับรถรุ่น Fortuner นะคะ ตัวอ่า Regender นะคะ สีขาวหลังคาดำรถสวยมากๆเลยและที่สำคัญสวยเหมือนคนมารับรถเลยนะคะ <laughs> โอเค เข้าเรื่องค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องอีฟกันค่ะว่ารู้จักกับพี่จูเรผ่านช่องทางไหน แล้วก็จูเรบริการเป็นยังไงบ้าง น้องอีฟบอกเอฟ
ได้ค่ะ
ซีแฟนเพจพี่หน่อยค่ะ
ก็เพื่อนค่ะเพื่อนแนะนำมาก็คือว่าเพื่อนมาออกออกออกกับพี่จุเล
Fortuner สีแดงกับพี่จูเลไปแล้วอ่า
ใช่อ่าแล้วก็เลยมาออกแล้วก็คือบริการดีมากบริการถึงบ้านเลยค่ะ
ค่ะ ไปหาที่บ้านกี่รอบคะ
สามรอบได้
<laughs> โอเค แล้วแบบว่า อ่า วันนี้เรามารับรถ รถได้ไวไหมรอนานไหม
ได้ไวไม่นานเลยค่ะ
น้องอีฟบอกว่า
ได้ไวเกินคาด
อยากได้ก่อนของขวัญวันเกิด พี่จูเลจัดให้เลย
ค่ะ
ไม่ได้รอรถนานเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ฝากบอก เอฟ ซี แฟนเพจพี่นิดนึงว่า อ่า เชิญชวนหน่อยว่าทำไมต้องมาซื้อรถกับพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออพี่จุเลบริการดีมาก
พี่ก็ขอขอบคุณน้องอีฟมากๆที่ไว้วางใจให้พี่ดูแล
ค่ะ
พี่ขอให้ครอบครัวน้องอีฟนะคะเฮงๆรวยๆปังๆแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ทำกิจการเจริญรุ่งเรืองและที่สำคัญคุณพ่อบอกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วมาซื้อรถกับพี่เพิ่ม
ค่ะได้
ไม่นอกใจพี่เนาะ
ไม่นอกใจค่ะ
โอเคค่ะ แล้วห้องส่งมอบของโตโยต้าอยุธยาเป็นไงบ้างคะ
หรูมาก
หรูมากเลยประทับใจไหมคะ
ค่ะ ประทับใจค่ะ
แล้วพนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสดีไหมคะ
บริการดีมากค่ะ
บริการดีมาก โอเคค่ะ ยังไงนะคะจูเลฝาก เอฟ ซี แฟนเพจด้วยนะคะ ใครคิดจะซื้อรถนะคะ อย่าลืมคิดถึงผู้จัดการจูเลคนนี้นะคะ บริการดีแน่นอนลูกค้า confirm ค่ะ
confirm ค่ะ
อ่า บ๊ายบาย
Yeah. Tell me, tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me.